เปิดหลักเกณฑ์เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่าเสียชีวิตทุพพลภาพอัมพาตรับ 100,000 บาทด้านผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากำชับคกก.ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีช้างป่าทำร้ายชาวบ้านทองผาภูมิเสียชีวิตเพื่อส่งให้อธิบดีกรมอุทยานพิจารณาจ่ายค่าเยียวยาโดยเร็วส่วนนายอำเภอพร้อมกิ่งกาชาดทองผาภูมิร่วมงานศพคืนนี้จากกรณีนายวินัยไม่มีนามสกุลเป็นบุคคลไม่มีสัญชาติไทยอายุ 58 ปีอยู่บ้านเลขที่ 97 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ถูกช้างป่าทำร้ายเสียชีวิตกลางไร่มันสำปะหลัง เหตุเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้นายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่นายวินัยถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตโดยแต่งตั้งให้นายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเป็นประธานหัวหน้าฝ่ายจัดการพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าเป็นกรรมการและนายรัชสิทธิ์จงจรัสพรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเป็นกรรมการและเลขานุการโดยคณะกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นมานั้นมีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมทั้งพิจารณาความเหมาะสมในการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบแล้วรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องต่อผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์แห่งท้องที่โดยทันทีเพื่อเสนอต่อผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าภายใน 3 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งหรือทราบเหตุเมื่อสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้รับรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดำเนินการเสนอโครงการให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพิจารณาอนุมัติโครงการและอนุมัติจ่ายเงินอนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการเงินอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วแจ้งให้คณะกรรมการดังกล่าวทราบในคราวแรกที่มีการประชุมผลกระทบจากช้างป่าหรือกระทิงที่ทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตบาดเจ็บหรือทุพพลภาพถือเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือเป็นเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนและไม่อาจดำเนินการปกติได้ทันเมื่ออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอนุมัติจ่ายเงินอนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหรือทายาทรายใดแล้วจะต้องเบิกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบหรือทายาทภายใน 5 วันทำการและให้สำนักบริหารงานกลางรายงานผลการโอนเงินให้สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าทราบภายใน 7 วันนับแต่วันที่โอนเงินสำหรับอัตราเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่าหรือกระทิงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กรณีบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพอัมพาตจำนวน 100,000 บาทสูญเสียแขนขาหรือสายตาตาบอดทั้งสองข้างหรือแขนขาสายตาตาบอดรวม 2 แห่งจำนวน 100,000 บาทสูญเสียแขนขาหรือสายตาตาบอด 1 ข้างจำนวน 50,000 บาทส่วนการบาดเจ็บทั่วไปเช่นได้รับบาดเจ็บเท่าที่จ่ายจริงจำนวนไม่เกิน 30,000 บาทค่าขาดประโยชน์ในการทำมาหาได้ระหว่างพักรักษาตัวจำนวนไม่เกิน200 บาทต่อวันระยะเวลาไม่เกิน 180 วันนับแต่วันที่ไม่สามารถประกอบการงานได้ตามปกติ ตามความเห็นแพทย์และกรณีเกิดเหตุถึงขั้นเสียชีวิตครอบครัวจะได้รับค่าช่วยเหลือเยียวยาจำนวน 100,000 บาท ทั้งนี้นายเผด็จลายทองผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากล่าวว่า เรื่องนี้ได้กำชับไปในทุกพื้นที่ที่มีปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ ให้เร่งรัดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน เมื่อสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้รับรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ดำเนินการเสนอโครงการให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พิจารณาอนุมัติโครงการและอนุมัติจ่ายเงินอนุรักษ์สัตว์ป่า เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ โดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการเงินอนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วแจ้งให้คณะกรรมการดังกล่าวทราบในคราวแรกที่มีการประชุมผลกระทบ จากช้างป่าหรือกระทิงที่ทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตบาดเจ็บ หรือทุพพลภาพ ด้านนายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิกล่าวว่าทราบว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้นำศพของนายวินัย ไปทำการผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีคาดว่าช่วงบ่ายก็คงจะแล้วเสร็จจากนั้นญาติจะนำศพมาทำพิธีทางศาสนา ที่วัดหินแหลมตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งช่วงเย็นตนพร้อมคณะกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิจะเดินทางไปร่วมพิธีและฟังสวดพระอภิธรรมศพพร้อมมอบเงินเยียวยาจากกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิให้กับครอบครัวในเบื้องต้นจำนวนหนึ่งด้วย